เดี๋ยว อยู่นิ่งๆนาบ้านบุงลูกผู้เห็นน้ำตา ตาเป็นหนึ่งความรักและความผูกพัน ครูมีความรู้สึกที่ประทับใจมาก ลูกสาว ชูมือสองนิ้วลูก นี่คือเป็นสิ่งที่เราประทับใจครูเห็นน้ำตาพวกเรา หลั่งลินมา ด้วยความรักและความผูกพันนี่คือสิ่งที่ครูมอบให้ นี่คือสิ่งที่พวกเราอยู่ด้วยรวมเป็นหนึ่งเดียว ของนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนทองโรงเรียน รับรางวัลพระราชทาน ครูให้ต่อจากนี้ไปเนี่ยเอาอีก ใครจะร้องอีก เก็บตะวัน เก็บตะวันอย่าเพิ่ง หนึ่งตัวตนหนึ่งคนชีวิตแสนสั้น เจ็บแค่นั้นมันคงไม่ตาย เชิญคุณครูทุกคนเลยธรรมดาเวลาฟ้าครึ้มมืดมนเชิญครับคุณครูครับ อยู่บนฟ้า คงไม่นานตะวันฟ้าแส หากตะวันยังส่องคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เธอเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน ความเป็นครูและศิษย์ ตราบชั่วชีวิต ความสำเร็จของลูกศิษย์คือกำไรชีวิตของครูนะลูก ครูคือคุณพ่อคุณแม่บุคคลที่สองของลูก ลูกๆมีปัญหาใดปรึกษาครูได้24 ชั่วโมง
ก็ขอให้ลูกๆได้ จดจำวันนี้นะครับ ลูกๆบางคนอาจจะยังไม่รู้ คุณครูที่สอนพวกเราอยู่โรงเรียนบ้านโนนทองทั้ง35คนเนี่ยณปัจจุบันนี้เป็นคุณครูที่จบจากโรงเรียนบ้านโนนทอง14คนนะลูกนะ จาก35คนเนี่ยเป็นครูที่จบจากโรงเรียนบ้านโนนทองที่มาสอนพวกเราอยู่นี้14คน แล้ววันนี้ที่เป็นลูกศิษย์ของคุณครูลูกศิษย์ของผอ.ที่มาเป็นครูสอนพวกเธออีกต่อหนึ่งก็เช่นคุณครู ทองสุขขวัญพรหม คุณครูสวัสดิ์คุณครูลักษินาเนี่ยผอ.สอนก็มาตั้งแต่ เขาเป็นเด็กประถมแล้วก็มาสอนพวกเราอีกจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ขอให้พวกเรารักสถาบันก็ขอให้จดจำวันนี้ก็ขอให้ทำความดีมุ่งมั่น เพื่ออนาคตของพวกเราเองนะครับผอ.ก็ ขอให้ ก็คิดก่อนที่จะประชิมนิเทศในวันที่ 25 มีนาคมนี้ วันนี้ก็ถือว่าเป็น มีความสำคัญอีกวันหนึ่งเช่นเดียวกัน นะครับประธาน นี่
ประธาน ย่อสุดยอด
คุณแม่ของประธานเนี่ยผอ.เป็นครูประจำชั้นเขาสอนก็ตั้งแต่อยู่ป .4 ป .5 ป .6 จนกระทั่งเขาเดี๋ยวนี้เขาร่ำรวยแล้วล่ะเขา รวยกว่าผอ.
เศรษฐินี
จนได้มาสอนลูกชายเขาอีก ลูกชายเนี่ยประธานนี่ก็เป็นนักฟุตบอลของผอ.ผอ.ก็สอนนักฟุตบอลจากประตู ตั้งแต่แข่งขันรอบแรกจนรอบสุดท้ายได้แชมป์ของศูนย์เครือข่ายไม่เคยเสียประตูแม้แต่ประตูเดียวแต่พูดไม่เก่ง
ทำงาน
แต่
เก่ง
ทำงานเก่งก็ ตั้งใจเรียนเป็นที่พึ่งของคุณพ่อคุณแม่นะลูกนะเพราะว่าเป็นลูกชายคนเดียว มีน้องไหม ไม่มีเป็นลูกชายคนเดียวธีรพงษ์ยางกลางนะครับมหาเศรษฐีของบ้านโนนทองคนต่อไปนะเนี่ยโอเคนะลูกนะ
เป็นสิ่งหาได้ยากคือตรงนั้นคงไม่พอให้รัก สิ่งที่ยิ่งตระหนักคนรักจะต้องหล่อรวย